One News ตรงไปตรงมา
แม่ดอกสโนบานเช้าพอดอกสะเดาบานเย็น ผู้หญิงอะไรแม้ทำหน้าทะเลนก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน
มองความสวยตลอดวัน เห็นความกากันแล้วรักไม่ลง
เขา ง้อเสียเมื่อไรเพราะคนสูงใหญ่เหมือนกับเสาธง
เห็นป้ายคลองบางสโหนแล้วนึกถึงเพลงสโหนสะเดาเลยจัดซะหน่อยเหมือนกับเห็นน้ำพริกกะปิก็อยากกินปลาทูแกล้มแบบนั้นแหละครับแฮ่ๆ ดูไปก็ไม่เห็นมีอะไรผิดว่าไหมครับตัวพยัญชนะก็ดูงามหรูสีขาวบนพื้นน้ำเงินก็ดูโดดเด่นแต่เหตุไฉนชาวบ้านซอยวัดพระเงินตำบลปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีถึงทนไม่ได้เอาสีสเปรย์มาพ่นทับบ้างเอากระสอบปูนมาปิดไว้บ้างสอบถามไปมาก็ได้ความโอ้ จะไม่ให้ชาวบ้านอายได้ยังไงล่ะครับก็คลองสายนี้ไม่ได้ชื่อคลองสโหนนี่นาแต่ชื่อว่าคลองหัวคูชื่อนี้มาแต่ไหนแต่ไรปู่ย่าตาทวดเกิดมาก็เรียกว่าคลองหัวคูแต่มาวันนี้จู่ๆพี่ๆผู้รับเหมาก็มาเปลี่ยนเป็นชื่อคลองบางสโหนที่สำคัญเปลี่ยนมันทั้งสายเลยชาวบ้านที่ไหนเขาจะยอมเลยแจ้งเรื่องไปยังเทศบาลตำบลปลายบางให้มาเปลี่ยน
เพราะว่ากรมทางหลวงเขาทำผิด และให้เขาแก้แล้วเขายังไม่ได้แก้ให้เรา ผิดเหมือนกันครับ มันต้องเป็นของหัวครู ฮะ ป้ายสีฟ้าของเทศบาล ปลายบาง ให้เปลี่ยนเป็นว่าเป็นคลองหัวคูไม่ใช่บางสโหน
พอถามไปยังปลัดเทศบาลตำบลปลายบางสันติทางธนกุลถึงกับตาโตยอมรับว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าป้ายคลองผิดรับเรื่องและก็แจ้งให้ผู้รับเหมามาแก้ไขแล้ว รีบๆแก้เลยครับถ้าเราชื่อสุดหล่อแต่มีคนมาเรียกว่าสุดหลอใครๆก็ไม่ชอบว่าไหมครับว่าแล้วก็ขอจัดสโหนอีกสักชุดแฮ่ๆแม่ดอกสโหน บ้านนาหน้าตาเหมือนมวยคงนึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะเพราะสะเดาบานเย็น
แม่ผู้หญิงหน้าทะเลน
พอผู้ชายจอมกวน
One News ตรงไปตรงมา